สวัสดีครับวันนี้เรามาจากบ้านแพ้ว ผ่านสถาปนากรครับ เมื่อกี้เพิ่งไปไหนมาวัดห้วยมงคลครับตอนนี้เรามาสู่ป่าละอูครับ วันนี้เรามาดูชีวิตของปลาพลวงครับจากแม่น้ำเอ้ยน้ำตกป่าละอูครับ นี่ครับ
อะไรครับเราไปดูกันใต้น้ำเลยครับ ย่อนครับย่อนเลย
โดยจานัทครับนี่ครับผม
จมไปเลยครับ
ไม่ดับ เอาไว้ดับถ่ายต่อครับถ่ายต่อเลยครับ ครับเดี๋ยวตรงนี้มันไม่มีนะเดี๋ยวไปดูบ่อข้างหน้ากันก่อนครับเชิญครับ ตามเฮียหนึ่ง
เอาเชิญครับนำทีม
ครับผมมาแล้วครับ
เดินไปก่อนเลยครับเดินไปก่อนเลยครับ
นี่ครับ